หลายๆคนที่เป็นสายท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีความฝันที่อยากจะออกไป road trip กับเพื่อน คนรักหรือว่าครอบครัวของเรา การได้ใช้ชีวิตบนรถ RV คันใหญ่ๆ เจอกับธรรมชาติสวยๆ เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ มันจะดีขนาดไหนกันล่ะจริงไหม แต่ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่เป็นปีๆ กับครอบครัวขนาดใหญ่ระดับ 6-10 คนขึ้นไปกันล่ะ มันจะยังสนุกหรือว่าทรมานกันแน่ และนี่คือเรื่องราวของหนึ่งในเทรนด์ที่เคยดังอย่าง van life ที่หลายครอบครัวทำตามๆกัน แต่ผลลัพธ์ที่ได้สุดท้ายกลับไม่ได้ดี แถมโดนด่าและโดนดราม่ากันอีก วันนี้เนี่ยเราจะพาไปดูกันว่ามีTikToker ยูทูบเบอร์กี่รายการที่ต้องเลิกทำหรือสุดท้ายก็หายไปกับกระแสนี้กันบ้าง บอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยพีคๆทั้งนั้น ถ้าอยากจะรู้กันแล้วล่ะก็ว่ามีครอบครัวไหนกันบ้าง ก็นั่งลง Take a Zeat และผมเนี่ยจะพาทุกคนไปทัวร์กันเองครับ มาเริ่มกันที่ครอบครัวแรกกันก่อนกับ Family of Nomad ครอบครัวนี้เนี่ยประกอบไปด้วยเจสสิก้า และก็ดับกับลูกๆ 3 คน พวกเขาตัดสินใจขายบ้านและออกเดินทางเต็มเวลาในรถ RV หลังจากที่ลูกสาวคนโตอย่างแอดิสันป่วยหนักมาหลายปีและเพิ่งฟื้นตัว พวกเขารู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากขึ้น และนั่นก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของช่อง Family of Nomad พวกเขาเล่าเรื่องการเดินทางของครอบครัวผ่าน TikTok อย่างต่อเนื่อง สร้างภาพครอบครัวที่อบอุ่น สดใส และใกล้ชิดธรรมชาติ คลิปของพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ แคมปิ้งริมป่า และการทำอาหารง่ายๆ บนเตาไฟดูและอบอุ่นหัวใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้คนอยากเปลี่ยนชีวิตตามกันเยอะ จนมีผู้ติดตามระดับหลักแสนและหลักล้านบน TikTok ได้อย่างไม่ยากเย็น ในส่วนของการเรียนพวกเขาทำ homeschool ให้กับลูกๆ และภาพการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศสไตล์การนำเสนอก็เป็นกันเอง เน้นความสนุกและสาระ ชีวิตพวกเราเหมือนทัศนศึกษาใหญ่ยักษ์ นั่นคือสิ่งที่เจสสิก้าคิด พร้อมถ่ายทอดแนวคิดเชิงบวกเรื่องของครอบครัวและการใช้ชีวิตนอกกรอบ แต่เบื้องหลังความสดใส มันก็กลับมีรอยร้าวเมื่อผู้ติดตามสังเกตว่าแอดิสันเริ่มจะไม่ค่อย joy เวลาออกกล้องเท่าไหร่ และรู้สึกไม่มีพื้นที่ส่วนตัว เตียงของเธออยู่ตรงกลางของรถ RV ไม่มีผนังหรือม่านกั้นและไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยแม้แต่น้อย โดยเฉพาะในคลิปที่ถ่ายวันเกิดของแอดิสันซึ่งเธอขอเพียงแค่ว่าได้พักในโรงแรมสักคืนก็ยังดี เพราะรู้สึกว่ามันมีประตู คลิปนั้นเนี่ยกลายเป็นไวรัลทันที ผู้ชมหลายคนรู้สึกว่าเธอกำลังใช้ชีวิตที่ไม่ควรจะเป็นของเด็กคนหนึ่ง เธอต้องอยู่ในพื้นที่แคบๆรวมกับครอบครัวตลอด 24 ชั่วโมง และไม่มีพื้นที่ให้กับตัวเอง ลองคิดดูสิ ถ้าเป็นพวกเราที่โตมาป่านนี้ และจะรู้สึกยังไงที่ต้องอยู่แบบแออัดแบบนี้กันล่ะจริงไหม และอดิสันเองก็คงคิดเช่นนั้นเหมือนกัน จุดนี้เองเนี่ยมันแสดงถึงการโหยหาความเป็นส่วนตัวที่รถบ้านให้ไม่ได้อย่างชัดเจน กระแสดราม่าเนี่ยขยายวงกว้างขึ้น มีทั้งผู้ชมที่ตำหนิพ่อแม่ว่ากำลังบังคับให้ลูกอยู่ในชีวิตที่พวกเขาเลือก โดยไม่ถามว่าเด็กๆเนี่ยต้องการหรือไม่ บ้างก็กล่าวว่าเด็กควรได้เข้าสังคม ได้ไปโรงเรียน ไม่ใช่แค่ติดอยู่กับรถกับครอบครัวทุกวัน แอดิสันเองก็เริ่มแสดงสัญญาณความเครียดออกมาชัดเจน จนกระทั่งวันหนึ่งมีโพสต์ข้อความแบบไม่ออกนามใน Reddit ว่าเธอเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ใน RV แบบเต็มเวลา แต่ไม่มีความสุขเลยกับการใช้ชีวิตแบบนั้น และต้องฝืนยิ้มเพื่อให้คนในอินเทอร์เน็ตรู้สึกว่าเธอ happy ทั้งที่จริงๆแล้วเธอเหนื่อยและไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นั้นอีกต่อไป กระแสดราม่าก็พีคสุดเมื่อแอดิสันทำ TikTok แฉความจริงเกี่ยวกับครอบครัวของตัวเอง ก่อนจะลบออกไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าติด NDA ไม่เปิดเผยความลับจากแม่ของตัวเอง โดยเล่าว่าชีวิต nomad นั้นส่งผลเสียต่อเธอหลายด้าน ทั้งสุขภาพจิต การถูกแยกจากสังคมเพื่อน และนำไปสู่การที่เธอมีปัญหาการกิน ผู้ชมจำนวนมากแสดงความห่วงใยและมีรายงานว่าแอดิสันเนี่ยได้ย้ายไปอยู่กับคุณยายเพื่อพักใจแล้ว การเปิดเผยของเอดิสันเนี่ยกลายเป็นจุดพีคของเรื่อง ครอบครัวเนี่ยจึงประกาศยุติชีวิตแบบ van life และกลับไปตั้งรกรากในบ้านแบบถาวร เจสสิก้ากับดับเองก็อัดคลิปอำลาที่ทั้งเศร้า และก็สะเทือนใจ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่พูดถึงการฟังเสียงลูก และการตระหนักว่าความฝันของพ่อแม่อาจจะไม่ใช่ของลูกเสมอไป ขณะเดียวกันผู้ชมหลายคนก็ยังแสดงความเห็นใจ และสนับสนุนแอดิสันว่าการกล้าออกมาพูดถึงความรู้สึกของตัวเองนั้นคือสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือกรณีตัวอย่างที่สำคัญของการใช้ TikTok เพื่อแสดงชีวิตจริงที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ และตั้งคำถามถึงขอบเขตระหว่างครอบครัวกับการสร้างคอนเทนต์ว่ามันควรอยู่ในจุดไหนกันแน่
It's gone. The whole season of our life is gone.
มาต่อกันที่ครอบครัวต่อมาอย่าง Red White and Bethune อีกหนึ่งครอบครัวสายบัสที่ได้รับความสนใจอย่างมาก ซึ่งนำโดยเจนและก็คลายพร้อมลูกๆ 3 คนและสัตว์เลี้ยง ชื่อช่องเนี่ยก็เป็นการเล่นคำกับสีธงชาติสหรัฐ อย่าง Red White และก็ Blue พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ในรถบัสที่ตกแต่งใหม่หมดจดสไตล์วินเทจผสมความเป็นบ้านอย่างลงตัว วิดีโอของพวกเขาเนี่ยมีหลากหลายตั้งแต่การตกแต่งภายในการซ่อมบำรุง ความสนุกของเด็กๆไปจนถึงเบื้องหลังชีวิตคู่ และความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เนื้อหาเหล่านี้ของพวกเขาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว แต่ว่าครอบครัวเบทูนเองเนี่ยก็โดนวิจารณ์หนักในเรื่องของความเป็นอยู่ของลูกๆบนรถบัส เริ่มจากประเด็นที่นอนในรถบัส พ่อแม่กั้นห้องนอนของตัวเองพร้อมด้วยเตียง king size ใหญ่โตสบายๆ แต่ในขณะที่ลูก 3 คนต้องนอนเบียดเสียดกันในช่องเตียงเล็กแคบ จนคนเรียกกันว่าเป็นโลงศพชัดๆ แถมทางขึ้นเตียงของเด็กเนี่ยก็ไม่มีบันได ปล่อยให้ปีนด้วยตัวจับปีนเขาที่ยึดผนังแทน ซึ่งมันก็อันตรายจนครั้งหนึ่งลูกสาวเกือบพลัดตกลงมาตอนปีนขึ้นเตียง อีกเรื่องคือห้องน้ำรถบัสเองเนี่ยมีห้องน้ำแบบเคลื่อนที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้องใกล้ๆกับเตียงของเด็กๆ และปิดไว้เพียงแค่ม่านบางๆเท่านั้น คนดูเนี่ยก็พากันสงสารที่เด็กเนี่ยต้องนอนข้างห้องน้ำที่ใกล้ชิดแล้วก็ไม่มิดชิด หลายคนเห็นก็บอกว่าแบบนี้ควรผิดกฎหมายได้ซ้ำเด็กๆต้องทุกข์ทนในที่แคบ ส่วนพ่อแม่สบายใจเฉิบบนเตียงใหญ่ นอกจากนั้นช่องนี้เนี่ยยังโดนวิจารณ์เรื่องของการศึกษาและการเลี้ยงดู ซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่ได้ให้ลูกเรียนโรงเรียน แต่ใช้อินเทอร์เน็ตและใช้งานบ้านเป็นการเรียนรู้ คนกลัวว่าเด็กๆเนี่ยจะเรียนไม่ทัน และพวกเขาเองเนี่ยยังมีระบบเด็กดีประจำสัปดาห์แล้วก็เดือน คือให้รางวัลเงินสดกับลูกที่ช่วยงานได้ดีที่สุด กลายเป็นการแข่งขันชิงความรักที่หลายคนมองว่าบ่มเพาะความบาดหมางระหว่างพี่น้องเข้าไปอีก ที่หนักกว่านั้นก็คือเจนเคยลงโทษลูกของตัวเองให้สังคมรับรู้ เช่นโพสต์คลิปบอกว่าเมื่อคืนลูกสาวไม่ยอมทำงานบ้านเลยถูกลงโทษ ผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็มองว่านี่มันเป็นการประจานเด็กชัดๆ แต่ว่าตัวของแม่เองเนี่ยก็ตอบโต้แรงว่าพวกโทรลทั้งหลายเชิญด่าไปได้เลย ฉันก็จะโพสต์ของฉันแบบนี้ต่อไปเนี่ยแหละท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้เนี่ยยิ่งทำให้ดราม่ามันบานปลาย มีผู้ชมบางส่วนถึงกับถามว่าควรแจ้งหน่วยงานคุ้มครองเด็กให้มาตรวจสอบดีไหม เด็กอยู่กันไม่ถูกสุขลักษณะแบบนี้ และเมื่อกระแสด้านลบมาสะสมมากขึ้น ในปี 2023 เจนกับไคลเนี่ยก็ประกาศว่าจะหยุดพักจากการทำคอนเทนต์รถบัส โดยอ้างว่าถูกพวกเกรียนคีย์บอร์ดตามรังควานจนทนไม่ไหว และไม่นานทั้งคู่ก็รีแบรนด์ใหม่มาเป็นช่อง Your Hype Couple โฟกัสไลฟ์สไตล์คู่รัก และสร้างแรงบันดาลใจทั่วไปแทน ถือเป็นความพยายามแก้ภาพลักษณ์จากดราม่าที่ผ่านมา แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว และพวกเขาเนี่ยก็กลายเป็นแค่ช่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปอีกช่อง ที่ไม่รับความสนใจไปซะแล้วนั่นเอง มาถึงครอบครัวต่อไปกันแล้ว ซึ่งครอบครัวนี้เนี่ยถือว่าแหวกแนวที่สุดในวงการ van life เพราะว่านาเดียแม่ลูกสามตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกับอดีตสามี และแฟนใหม่ในรถบ้านคันเดียวกัน ทั้งหมดเนี่ยช่วยกันเลี้ยงลูก และยืนยันว่าไม่มีความสัมพันธ์แบบ 3 คน แต่เลือกจะอยู่ร่วมกันเพื่อความสุขของลูกๆ ครอบครัวนี้เนี่ยเดินทางท่องโลกมาแล้วมากกว่า 9 ปี มีคำขวัญว่าเรามีสนามหน้าบ้านที่ใหญ่ที่สุดก็คือโลก เน้นความอิสระเสรีในการใช้ชีวิต จุดเด่นของช่องคือพลังบวกแบบจัดเต็ม มีคำคมแนวปรัชญาชีวิตในทุกคลิป ซึ่งมีทั้งคนที่ชื่นชมในแนวคิดแบบนั้น และคนที่รู้สึกว่ามันคือการหนีความรับผิดชอบชัดๆ สิ่งที่ทำให้ Wild Family Life กลายเป็นดราม่าคือแฟนใหม่ของนาเดีย ซึ่งเคยเป็นคนไร้บ้านมาก่อน ผู้ชมจำนวนมากต่างตั้งคำถามถึงความปลอดภัยของเด็กๆในรถบ้าน ที่มีผู้ใหญ่อีกคนที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือด แถมนาเดียเนี่ยยังเปิดเผยว่าเธอไม่ได้ให้ลูกเรียนในโรงเรียนระบบ แต่ใช้วิธี unschooling ที่ปล่อยให้เด็กเรียนสิ่งที่สนใจในแต่ละวัน ไม่มีหลักสูตร ไม่มีตาราง ไม่มีการประเมินผลที่ชัดเจน เสียงวิจารณ์เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้อาจทำให้เด็กไม่มีความรู้พื้นฐานที่เพียงพอในอนาคต และเสี่ยงต่อการไม่มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่จำเป็น นาเดียเนี่ยมักจะตอบโต้คำวิจารณ์เหล่านี้ด้วยรอยยิ้ม และคำว่าเด็กๆของฉันเนี่ยมีความสุขดี พวกเขาตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้มทุกวัน แต่มันก็ไม่สามารถสยบความกังวลของผู้ชมได้ทั้งหมด และถึงแม้จะมีดราม่าทั้งทุกคลิปที่โพสต์ แต่ช่องเนี่ยก็ยังมีคนติดตามเรื่อยๆ ไม่ใช่เพราะว่ามันดี แต่พวกเขาเนี่ยอยากติดตาม เพราะว่าอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปเนี่ยมันจะเป็นทิศทางไหน คล้ายกับการดูเรียลิตี้โชว์ที่มีความจริงมากกว่าสคริปต์ นาเดียและครอบครัวของเธอเนี่ยจึงกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองใน TikTok ซึ่งปัจจุบันพวกเขาเนี่ยก็ยังทำคอนเทนต์อยู่ แต่หลังจากที่หมดกระแสดราม่าไป ตอนนี้คนก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปแล้ว จนกว่าที่เราเนี่ยจะเห็นพวกเขาจุดดราม่าหรือมีอะไรที่แหวกแนวไปกว่านี้อีก ก็ไม่อาจจะรู้ได้กันเลยล่ะครับ และสุดท้ายนี่คือ van life ที่มีคนมากที่สุด เพราะว่าอยู่ด้วยกันมากถึง 12 คน ครอบครัวสุดท้ายแต่อลังการที่สุดต้องยกให้กับ Happy Caravan หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อของ Family of Caravan นำโดย Ember และก็ Mark พร้อมลูกๆอีก 10 คน ใช่แล้ว 10 คนจริงๆ และเด็กทุกคนเล่นเครื่องดนตรีคลาสสิกอย่างมืออาชีพ ช่องของพวกเขาเนี่ยเน้นนำเสนอการใช้ชีวิตร่วมกันกับเสียงดนตรีอย่างมีวินัย และสร้างแรงบันดาลใจ มีคลิปหนึ่งที่เด็กๆ เรียงกันออกมาทีละคนตามลำดับอายุ แล้วเล่นดนตรีทีละชิ้น จนกลายเป็นวงออเคสตราครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งทำให้ช่องนี้กลายเป็นไวรัล หลายครั้งก็เป็นการเล่นดนตรีตามสถานที่ต่างๆ ที่พวกเขาไป พวกเขาเดินทางด้วยรถบัสขนาดใหญ่ที่ renovate ให้มีฟังก์ชันเหมือนกับบ้านเคลื่อนที่ มีทั้งพื้นที่ซ้อมดนตรี ห้องเรียน และพื้นที่ทำครัว พร้อมแบ่งเวลาชีวิตอย่างเข้มงวด เด็กๆต้องซ้อมวันละ 4 ชั่วโมง เรียนหนังสือแบบ homeschool และยังช่วยงานบ้านอีกด้วย แอมเบอร์มักเน้นว่าเด็กๆเนี่ยมีวินัย เพราะว่าการเล่นดนตรีทำให้จิตใจสงบและมีสมาธิ ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ดี แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วย ประเด็นที่ทำให้เกิดดราม่าคือวันหนึ่งลูกชายคนโตของบ้าน สอบไม่ติดโรงเรียนดนตรีชั้นนำของโลก แอมเบอร์ก็เลยอัดคลิปใน TikTok และก็กล่าวโทษว่าเป็นเพราะว่าตัวของลูกชายเนี่ยซ้อมน้อยเกินไป และนับตั้งแต่วันนั้น เธอได้สั่งเพิ่มเวลาซ้อมของลูกๆทุกคนจากวันละ 2 ชั่วโมงเป็น 4 ชั่วโมงทันทีคำพูดนั้นเนี่ยทำให้ผู้ชมบางส่วนรู้สึกว่าเด็กๆในบ้านนี้อาจจะกำลังแบกรับความคาดหวังมากเกินไป บางคนเริ่มแสดงความห่วงใยเรื่องของสุขภาพจิตของเด็กๆ โดยเฉพาะเมื่อเห็นเด็กบางคนดูเคร่งเครียดขณะซ้อมดนตรี อีกดราม่าก็คือเมื่อเอมเบอร์โปรโมทว่าจะมีรายการครอบครัวบนช่อง TLC ทำให้แฟนๆเนี่ยตื่นเต้นกันมากๆ แต่สุดท้ายรายการนั้นก็ออกอากาศแค่ตอนเดียวและไม่มีภาคต่อ ไม่มีคำอธิบายใดๆจากครอบครัว ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงการโปรโมทเพื่อเรียกยอดวิวหรือไม่ แม้เอมเบอร์จะไม่ตอบตรงๆ แต่ผู้ติดตามจำนวนมากก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยใช้เด็กๆเพื่อสร้างแบรนด์มากกว่าเพื่อเลี้ยงดูแบบธรรมดา และสุดท้ายหลังจากที่ผ่านไปได้ไม่นาน พวกเขาก็ตัดสินใจเลิกทำ van life content และหันไปลงหลักปักฐานที่นิวยอร์กแบบเต็มตัวแทน หลังจากเจอกับกระแสดราม่าต่างๆมามากมาย อย่างไรก็ตามเด็กๆในครอบครัวเนี่ยยังคงน่าประทับใจในฝีมือการเล่นดนตรี และดูเหมือนว่าหลายคนเนี่ยจะรักในสิ่งที่ทำจริงๆ ผู้ชมส่วนหนึ่งเนี่ยยังคงสนับสนุนพวกเขา และมองว่าทุกครอบครัวเนี่ยก็มีรูปแบบการเลี้ยงดูของตัวเอง หากเด็กมีความสุขและประสบความสำเร็จ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร Happy Caravan จึงยังเป็นหนึ่งในครอบครัว van life ที่รับความสนใจที่สุดในโลกออนไลน์ มีผู้ชมหลักแสนต่อคลิปอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ใช่จาก van life อีกต่อไป แต่เป็นการเล่นดนตรีเป็นครอบครัวที่ให้ภาพที่ดูสดใส และดีกว่า van life ที่แออัดมากจริงๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือครอบครัวที่ใช้ชีวิตแบบ van life ถึงบางครั้งมันจะไม่ได้งดงามเหมือนกับในโลกออนไลน์ บางครอบครัวก็พังเพราะว่าเสียงวิจารณ์ และบางบ้านก็กลายเป็นดราม่าที่เราจะจำไม่ลืม และเพื่อนๆล่ะยังอยากขับรถออกไปนอนริมเขาพร้อมกับคนอื่นๆอยู่อีกไหมหรือจะขอดูผ่านจอบน TikTok ก็พอแล้วล่ะ ก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้เลย หรือใครเคยมีประสบการณ์ก็มาเล่าให้พวกเราฟังกันได้นะ ส่วนคลิปต่อไปของพวกเรา Take a Zeat จะเป็นอะไร กด sub กันเอาไว้ เรามารอติดตามกันได้เลยนะครับ